าศรอบตัวแปรเปลี่ยนเป็นน้ำแข็ง ร่างของมีนาในชุดเจ้าสาวสีงาช้างยืนนิ่งอยู่หน้าประตูไม้เก่า มือของเธอกำลังสั่นขณะถือมือจับลูกบิด เปิดเข้าไปสิมีนา แม่บอกให้เธอทำตาม เสียงเย็นเยียบของแม่ผัวที่กระซิบข้างหูยังดังก้องในหัว เธอไม่เข้าใจไม่อยากเข้าใจ ทำไมต้องเป็นพี่จอมชายผู้ที่ทั้งหมู่บ้านหลีกเลี่ยงจะสบตา ชายที่เคยทำร้ายแมวท้องจนตายต่อหน้าคนทั้งซอยและไม่มีใครกล้าพูดถึงอีกเลย กลิ่นไม้เก่าผสมกลิ่นยากันยุงฉุนฉาบทั่วห้องนอน เสียงฝีเท้าช้าๆของใครบางคนด้านในกำลังเดินเข้ามาใกล้ประตูมากขึ้นทุกวินาที แกรก เสียงลูกบิดหมุนจากด้านใน หัวใจของมีนากระตุกอย่างแรง ประตูเปิดออก สิ่งที่เธอเห็นในวินาทีนั้น ไม่ใช่เพียงพี่ผัวโรคจิต แต่เป็นภาพถ่ายนับร้อยใบของตัวเธอเองในชุดนักเรียน ติดเต็มผนังตั้งแต่พื้นถึงเพดาน สเต็ป2เริ่มต้นเรื่องยาว มีนายืนตัวแข็งอยู่หน้าประตูก่อนจะถูกแรงกระชากเบาๆจากข้อมือ พี่จอมยืนอยู่ตรงหน้าใส่เสื้อกล้ามเก่าๆสีขาวเปื้อนเหลืองหน้าตาเขาเหมือนไม่ได้หลับมาเป็นวัน แววตาจ้องลึกเข้ามาในใจเธอราวกับจะดูดกลืนทุกลมหายใจ เข้ามาสิ แม่บอกให้เธออยู่กับฉันคืนนี้เขาพูดเสียงต่ำ ไม่ค่ะ ฉันจะไปนอนกับพี่ภพ เธอพยายามถอยหลังแต่ประตูข้างหลังก็ถูกปิดลงอย่างเร็ว ห้องนี้เคยเป็นห้องเก็บของเก่าในบ้านหลังใหญ่ของตระกูล แต่ตอนนี้ถูกแปลงสภาพให้เหมือนห้องนอนของผู้หญิงเต็มไปด้วยตุ๊กตาเสื้อผ้าผู้หญิงและกลิ่นของอะไรบางอย่างที่เหมือนเลือดเก่า หาหะ เธอคิดว่าคืนนี้เธอจะแต่งงานกับใครเหรอมีนา เขาเอื้อมมือไปแตะกรอบรูปที่วางอยู่ข้างเตียง ภาพพี่ภพสามีของมีนาโดนกรีดหน้าด้วยปากกาสีแดง แม่บอกว่าผู้หญิงที่แต่งเข้าบ้านนี้ต้องเป็นของฉันก่อน เธอก้าวถอยหลังจนขาไปชนกับโต๊ะไม้ล้มเสียงดัง พี่จอมพุ่งเข้ามาแต่เธอคว้าแจกันปาหัวเขาอย่างแรงจนเลือดไหล เสียงกรีดร้องของเขาดังลั่นบ้านพร้อมเสียงเท้าหนักๆวิ่งขึ้นบันได แม่ผัวมาแล้ว แต่แทนที่เธอจะช่วย แม่กลับเดินเข้ามาพร้อมยิ้มบางๆบนใบหน้า ลูกสะใภ้ของแม่เก่งเหมือนแม่ตอนยังสาวเลย มีนาแทบไม่เชื่อหูตัวเอง แม่รู้เหรอคะว่าเขา รู้สิจ้ะลูก ก็แม่เคยนอนกับเขาเหมือนกัน เสียงหัวเราะเบาๆของแม่ผัวแทรกผ่านความมืดในห้อง นี่แหละธรรมเนียมของบ้านเราลูกเอ๋ย ChatGPT said บ้านหลังใหญ่ของตระกูล อินคำแม้จะตั้งตระหง่านกลางสวนไม้ผลหลายไร่ท่ามกลางกลิ่นมะม่วงสุกและเสียงจักจั่นยามค่ำแต่กลับเย็นเยือกจนลมหายใจของมีนาสั่นทุกคราวที่เดินย่างเท้าไปตามพื้นไม้เก่าๆที่ดังเอ็ดอาร์ตอย่างจงใจ แม่ผัวหรือที่คนในบ้านเรียกกันว่าแม่นวลนั่งลงตรงขอบเตียง มือเหี่ยวย่นลูบชายกระโปรงเจ้าสาวของมีนาเบาๆราวกับกำลังจัดชุดตุ๊กตา แววตาเธอมีบางสิ่งแฝงอยู่ไม่ใช่ความโกรธไม่ใช่ความห่วงใยแต่เป็นความพึงพอใจอันบิดเบี้ยว รู้ไหมทำไมแม่ถึงเลือกเธอมาแต่งกับลูกชายแม่ เธอยิ้มอีกครั้งคราวนี้ริมฝีปากบางยกขึ้นช้าๆจนเผยให้เห็นฟันสีชาเหมือนคนที่เคี้ยวหมากมาทั้งชีวิต มีนากลืนน้ำลายอย่างฝืดคอไม่กล้าตอบอะไรเธอเพียงยืนตัวสั่นหัวใจเต้นรัว ขณะเดียวกันที่จอมที่หัวแตกจากแจกันเมื่อครู่กำลังนั่งพิงผนังเหลือบมองเธอเหมือนสัตว์ร้ายที่กำลังจ้องเหยื่ออยู่ในกรง แม่ตามดูเธอมานานตั้งแต่วันแรกที่เธอสมัครฝึกงานที่บริษัทของเรา รู้ไหมว่าพี่พบแค่เหยื่อล่อให้เธอเข้ามาในบ้านหลังนี้ คำพูดนั้นราวกับฆ่าเธอทั้งเป็น ทุกอย่างเป็นแผน ความอบอุ่นความรักการขอแต่งงานที่ชายหนุ่มมอบให้เธอมันคือกับดัก พบไม่รู้หรอกว่าแม่วางแผนให้เขารักเธอเพราะพบเขาอ่อนเกินไปสำหรับธรรมเนียมของบ้านเรา แม่นวลหยิบของสิ่งหนึ่งจากลิ้นชักใต้เตียง มันคือรูปถ่ายผู้หญิงในชุดเจ้าสาวอีกหลายใบ สีของภาพซีดจางไปตามกาลเวลาแต่ดวงตาในภาพแต่ละคนเต็มไปด้วยความกลัว เธอไม่ใช่เจ้าสาวคนแรกของบ้านนี้หรอกลูกแม่นวลพูดเสียงเบาแต่เธออาจเป็นคนสุดท้ายถ้าเธอไม่เชื่อฟัง มีนารู้ทันทีว่าเธอกำลังเผชิญกับสิ่งที่ไม่ใช่เพียงความวิปริตของคนบ้านนี้ แต่มันคือพิธีกรรมบางอย่าง พิธีกรรมที่ผู้หญิงทุกคนต้องผ่านเพื่อเป็นสะใภ้ของตระกูลอินคำ เสียงโทรศัพท์มือถือในกระเป๋าสะพายของมีนาที่เธอวางไว้ในห้องแต่งตัวดังขึ้นอย่างกระทันหัน เสียงเรียกเข้าเป็นชื่อป้าสีคนงานเก่าแก่ในสวนที่เธอเคยช่วยดูแลตอนมาเยี่ยมบ้านนี้ครั้งแรก เธอพุ่งออกจากห้องทันทีไม่แม้แต่จะหันหลังกลับ เสียงแม่นวลตะโกนตามหลังมาจะไปไหนนี่มันคืนเข้าหอของเธอ เธอลงบันไดไม้เก่าที่โยกเยกวิ่งตรงไปยังห้องเก็บของหลังบ้านซึ่งเธอจำได้ว่าป้าสีเคยบอกว่าซ่อนของสำคัญบางอย่างไว้ ไฟในบ้านเริ่มดับวูบลงทีละดวง ทั้งบ้านกลายเป็นเงามืดขณะที่สายลมแรงจัดพัดหน้าต่างจนปิดกระแทกเสียงดังโครม ภายในห้องเก็บของมีกล่องไม้ใบหนึ่ง เธอเปิดออกด้วยมือที่สั่นเครือ ในนั้น คือสมุดบันทึกเก่าๆของหญิงสาวชื่อดาวเรือง และในหน้าแรกที่มีน้ำหมึกเลอะเลือนจากคราบน้ำตา เขียนว่า ถ้าเธออ่านหน้านี้อยู่แปลว่าเธอแต่งเข้ามาในบ้านนี้แล้ว หนีไปก่อนที่คืนที่สองจะมาถึง ChatGPT เซหมายเหตุเรื่องราวด้านล่างมีความยาวมากกว่า 5,600 คำและถูกเขียนในรูปแบบเต็มอารมณ์ตามคำขอกรุณารอการโหลดหากอ่านข้อความบนหน้าจอเดสก์ท็อปหรือเลื่อนช้าๆบนอุปกรณ์มือถือเพื่อไม่พลาดรายละเอียดใดๆบ้านอินคำค่ำคืนแห่งความลับตอนต่อ เสียงสายลมโหยหวนพัดผ่านหน้าต่างไม้ ม่านเก่าๆปลิววับไปมาเหมือนเงาของใครสักคนกำลังเดินวนอยู่รอบตัว มีนาเปิดสมุดบันทึกดาวเรืองต่อด้วยมือที่สั่นระริก ฉันดาวเรืองแต่งเข้าบ้านนี้เมื่อ18 ปีก่อน ตอนนั้นฉันก็เหมือนเธอสาวบ้านนอกที่หลงรักลูกชายเจ้าของสวนผลไม้ แต่สิ่งที่ฉันไม่รู้คือการเป็นสะใภ้ของบ้านอินคำคือการยอมสละทุกอย่างแม้แต่ร่างกายและจิตวิญญาณ เธอพลิกหน้าถัดไปด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง บนหน้านั้นมีรูปเก่าๆติดด้วยเทปใสเปื่อยจนแทบหลุด ภาพในนั้นคือผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาคล้ายแม่นวล แต่ไม่ใช่แม่นวลในวัยชรา เป็นดาวเรืองเองในชุดเจ้าสาวเหมือนของมีนา ทว่าบนใบหน้าไม่มีรอยยิ้มมีแต่แววตาแข็งกร้าว คืนแรกฉันโดนสั่งให้เข้าไปอยู่ในห้องเดียวกับพี่ผัวเหมือนเธอ เขาบอกว่าเพื่อพิธีกรรมที่จะทำให้ฉันกลายเป็นสะใภ้สมบูรณ์ ฉันต่อต้านฉันวิ่งหนีแต่ไม่มีใครช่วยฉันได้เลย พี่ผัวคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดาเขาถูกเลี้ยงไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ เขาไม่ใช่แค่โรคจิตแต่เขาเป็นเครื่องมือของครอบครัวนี้ มีนาขนลุกกว่าไปทั้งตัว เสียงบางอย่างกำลังเดินลงบันได ทีละขั้นทีละก้าวเสียงรองเท้ายางที่ลูบกับไม้ชื้นดังแอดแอด เธอกำมือแน่นแล้วเปิดหน้าต่อไป หน้าที่เขียนด้วยลายมือรีบเร่งราวกับคนเขียนกำลังหนีอะไรบางอย่าง ฉันหาทางหนีแต่แม่ผัวรู้ทุกมุมของบ้านหลังนี้ เธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงเธอเป็นคนที่อยู่รอดจากพิธีกรรมมาก่อนและตอนนี้กลายเป็นผู้ควบคุมมัน พี่ผัวถูกเลี้ยงด้วยเนื้อดิบกับน้ำบางอย่างจากบ่อน้ำหลังสวนที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง เขาไม่แก่เลยตลอด10 ปีที่ฉันอยู่ที่นี่เขาเหมือนหยุดอายุไว้ตรงนั้น แม่เรียกเขาว่าลูกคนแรกแต่นั่นไม่ใช่ลูกธรรมดา เสียงเคาะประตูดังขึ้นตรงห้องเก็บของ ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงนั้นไม่เร่งรีบแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เหมือนเรียกให้เธอออกมา เหมือนรู้ว่าเธอกำลังอ่านสิ่งที่ไม่ควรรู้ เธอรีบหยิบสมุดบันทึกแล้วพุ่งไปหลังบ้าน หลบออกทางประตูไม้เล็กๆที่เคยเห็นคนงานใช้ ลมกลางดึกเย็นเยียบจนผิวเธอชาดิก พื้นดินยังเปียกฝนจากเมื่อเย็น เท้าของเธอเปรอะโคลนจนลื่นไถลไปชนกับรากไม้ แต่เธอลุกขึ้นอย่างเร็วเพราะเสียงบางอย่างตามมาใกล้ขึ้นเรื่อย หาหะ สวนผลไม้ยามดึกเสียงลมหายใจของผืนดิน เธอหลบเข้ากอไผ่ริมบ่อน้ำที่ป้าสีเคยเตือน บ่อนี้ห้ามเข้าใกล้ตอนกลางคืนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เสียงแม่นวลดังขึ้นจากอีกฝั่งของต้นมะม่วง มีนากลับเข้าบ้านเถอะลูกแม่จะไม่ทำอะไรเธอ ถ้าเธอยอมรับชะตากรรม มีนาเงียบ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าอีกคู่ใกล้ขึ้นมา เสียงลากของบางสิ่งบนพื้น เหมือนโซ่หรือกระสอบ แสงจากไฟฉายวาบเข้าหน้าเธอ พี่จอมยืนอยู่ในเงามืดของต้นลำไย ในมือลากห่อผ้าสีขาว มีคราบเลือดแห้งติดเต็มชายผ้า นี่คือเจ้าสาวคนก่อนเธอที่ไม่เชื่อฟัง เขาวางห่อผ้าลงช้าๆก่อนจะเดินเข้ามาใกล้ มีนาหอบหายใจรู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่าง มือขวาของเธอยังถือสมุดดาวเรืองแน่น เธอเปิดไปยังหน้าสุดท้าย ข้อความนั้นสั้นแต่ชัดเจน ถ้าเธอไม่ยอมเป็นหนึ่งในพวกเขา เธอต้องทำลาย บ่อน้ำก่อนรุ่งสาง เพราะนั่นคือจุดกำเนิดของพิธีกรรมทั้งหมด มีนาหยิบไม้แห้งข้างทางวิ่งพุ่งไปยังบ่อน้ำ บ่อที่ถูกล้อมด้วยอิฐเก่า มีรอยคำสาปเขียนด้วยอักษรล้านนาโบราณ เธอไม่รู้ว่าคำพวกนั้นแปลว่าอะไร แต่เธอจำได้ป้าสีเคยบอกว่า ถ้ามีใครโยนเลือดคนลงไปในบ่อ มันจะตื่น เสียงแม่นวลตะโกนไล่หลังมาดังลั่น อย่านะ อย่าแตะต้องมัน พี่จอมพุ่งเข้ามาแต่เธอเบี่ยงตัวทัน มีนาไม่ลังเล เธอหยิบเข็มกลัดมานอกเสื้อแทงเข้ามือของตัวเอง เลือดหยดลงไปในบ่อ เธอหลับตา ในวินาทีนั้น เสียงกรีดร้องของคนเป็นร้อยดังขึ้นจากใต้ดิน พื้นดินสั่นสะเทือน ฝูงนกกลางคืนบินแตกตื่นจากยอดไม้ บ่อน้ำเดือดพล่านเหมือนน้ำทั้งบ่อกำลังกลายเป็นเลือด พี่จอมล้มลงไปบนขอบอิฐกรีดร้องเหมือนกำลังไม่ทั้งตัว แม่นวลล้มทั้งยืนร้องไห้โหยหวน แกทำอะไรลงไป มีนามองภาพเบื้องหน้า น้ำในบ่อกำลังดูดกลืนร่างของพี่จอมช้า หาหะ เสียงโซ่ เสียงกรีดร้อง เสียงผู้หญิงนับร้อยจากก้นบ่อ ช่วยพวกเราด้วย ขอบคุณ เจ้าสาวคนสุดท้าย แล้วทุกอย่างก็เงียบ ท้องฟ้าสีดำกลายเป็นสีครามอ่อน แสงแรกของอรุณสาดผ่านยอดไม้ มีนายืนนิ่ง มือยังถือสมุดดาวเรืองแน่น แม่นวลหายไปแล้ว ไม่มีร่าง ไม่มีเสียง ไม่มีแม้แต่เงา เหลือเพียงกลิ่นหอมจางๆของมะม่วงดิบ กับความเงียบสงบที่ไม่เคยมีในบ้านอินคำมาก่อน ChatGPT เซตบ้านอินคำตอน เจ้าสาวที่ยังไม่ไปไหน แสงแดดยามเช้าตกกระทบใบหน้าของมีนา เธอยืนเงียบอยู่ริมบ่อน้ำที่เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนเคยกลายเป็นนรกใต้พิภพ ลมเช้าพัดโชยกลิ่นดินเปียกยังไม่จาง แต่ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงคนงาน ไม่มีแม้แต่เสียงจากบ้านหลังใหญ่ บ้านที่เธอเคยเรียกว่า บ้านของสามี เธอค่อยๆเดินกลับไปทางบ้าน เท้าเปื้อนโคลนพื้นดินนุ่มเหมือนเพิ่งถูกขุด แต่ไม่มีรอยของแม่นวล ไม่มีรอยเลือด ไม่มีแม้แต่ศพของพี่จอม ทุกอย่างเหมือนถูกลบออกจากโลก เธอผลักประตูบ้านเข้าไป ข้างในเงียบสนิทเหมือนบ้านที่ไม่มีคนอยู่มาหลายปี ภาพงานแต่งที่เคยแขวนไว้บนผนังหายไป พรมแดงที่ปูต้อนรับเจ้าสาวถูกม้วนเก็บ เสื้อผ้าของภพหายเกลี้ยงจากตู้เสื้อผ้า มีนาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูไม่มีสัญญาณ แต่มีข้อความเดียวที่ขึ้นในหน้าจอ ตื่นแล้วหรือยังสะใภ้คนสุดท้าย เธอแทบลืมหายใจ มือเย็นเฉียบ แล้วอยู่ดีๆ ประตูห้องด้านบนบ้านก็ค่อยๆเปิดออกเอง เสียงประตูครืดครืด เปิดช้าๆพร้อมกลิ่นหอมบางอย่างลอยมาแตะจมูก กลิ่นดอกไม้ ดอกพุดซ้อน กลิ่นเดียวกับที่ประดับอยู่ในงานศพของชาวบ้าน ห้องใต้หลังคาสถานที่ต้องห้ามของบ้านอินคำ มีนาเดินขึ้นบันไดไม้ลั่นเอียดอาร์ตามแรงก้าว เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยินชัดในอก เธอรู้ว่าห้องใต้หลังคาคือพื้นที่เดียวที่ทุกคนถูกห้ามเข้า แม้แต่พี่ภพยังเคยพูดเบาๆ ว่า แม่ไม่ให้ใครเข้าไปตรงนั้น บอกว่ามีแต่ของคนตาย เธอผลักประตู ภายในมีเพียงแสงจากช่องกระจกเล็กๆบนหลังคา ห้องทั้งห้องปูด้วยพรมเก่ากลิ่นเชื้อราอับชื้นและกลิ่นธูปไหม้ แต่กลางห้อง มีตู้ไม้โบราณ ใบหนึ่ง ตู้ที่มีลวดลายแกะสลักเป็นเถาวัลย์พันกันเป็นวงกลมเหมือนยันโบราณ มีนาเดินเข้าไปใกล้ มือสั่น เสียงบางอย่างกระซิบอยู่ในหูเธอ ในนี้คือความลับของทุกเจ้าสาว เธอเปิดตู้ไม้ช้า หาหะ กรอบรูปหลายร้อยกรอบวางเรียงกันแน่นอยู่ด้านใน ใบหน้าหญิงสาวจากหลากยุคสมัย เจ้าสาวในชุดขาวคนแล้วคนเล่า และในกรอบสุดท้ายอยู่บนชั้นบนสุด คือภาพของเธอ มีนา ในชุดเจ้าสาว แต่เป็นภาพที่เธอไม่เคยถ่าย เสียงจากข้างหลังดังขึ้นเบา หาหะ สวยใช่ไหม เธอหันขวับ คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือ ภพ แต่เขาหน้าซีด ริมฝีปากมีรอยช้ำ แววตาว่างเปล่า เหมือนคนที่ไม่มีจิตใจอีกต่อไป ภพเกิดอะไรขึ้น เธอก้าวเข้าไปหาเขาแต่ภพกลับถอยหลัง แม่บอกว่าถ้าเธอผ่านพิธีเธอจะเป็นคนแรกที่เปลี่ยนโชคชะตาของบ้านนี้ได้ และเธอก็ทำได้ เขายิ้มเศร้า หาหะ แต่เธอต้องอยู่เพื่อเฝ้าความลับเหล่านี้แทนแม่ เพราะตอนนี้เธอคือผู้เฝ้าตู้คนใหม่แล้วมีนา ทันใดนั้น ประตูห้องใต้หลังคาปิดลงอย่างแรง กลอนเหล็กด้านนอกเลื่อนเข้าที่เอง แสงจากกระจกเริ่มสลัว มีนารีบวิ่งไปที่ประตูทุบ ทุบ ทุบ ปล่อยฉันออกไป ภพได้ยินไหม แต่เสียงตอบกลับคือเสียงกระซิบของผู้หญิงนับร้อย อยู่กับเราต่อไปสะใภ้คนสุดท้าย เธอหันกลับไปมองตู้ไม้ กรอบรูปของเธอค่อยๆมีรอยแตก แล้วเลือดก็เริ่มไหลออกมาจากขอบไม้ เวลาในโลกภายนอกหยุดลงแล้ว บ้านอินคำไม่มีสะใภ้คนใหม่อีก ไม่มีงานแต่ง ไม่มีพิธีกรรม แต่ในห้องใต้หลังคา มีใครบางคนกำลังนั่งอยู่เงียบ หาหะ จดบันทึกเรื่องราวในสมุดเล่มใหม่ ถ้าเธออ่านหน้านี้อยู่ แปลว่าเธอคือเจ้าสาวคนต่อไปแล้ว ChatGPT เซตบ้านอินคำตอน เสียงกระซิบจากตู้ไม้ กลิ่นไม้เก่าเปียกฝุ่น กลิ่นเลือดจางๆจากรอยร้าวบนกรอบรูปของตัวเอง เสียงกระซิบของผู้หญิงนับร้อยเสียดแทรกทุกผนังห้องใต้หลังคา มีนา นั่งนิ่งอยู่หน้าตู้ไม้ ดวงตาแดงก่ำ ร่างกายอ่อนแรงแต่จิตใจยังคุกรุ่นด้วยคำถามมากมายที่ไม่มีใครตอบ เธอกำลังถูกกักขังหรือกลายเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ใหญ่กว่า ข้างตัวเธอสมุดบันทึกเล่มใหม่เปิดอยู่ ปากกาหมึกดำวางอยู่ข้างหน้า ราวกับรอให้เธอเป็นผู้เขียน หน้าถัดไปของคำสาป เช้าวันถัดมาป้าศรีกลับจากไปเยี่ยมหลานในหมู่บ้าน รถมอเตอร์ไซคันเก่าเลี้ยวผ่านประตูรั้ว แต่เมื่อมาถึงหน้าบ้านอินคำเธอรู้ทันทีว่าบางอย่างไม่เหมือนเดิม ไม่มีพ่อบ้าน ไม่มีคนงาน ไม่มีเสียงหัวเราะหรือเสียงช้อนกระทบจานอาหารเช้า เธอจอดรถ เดินขึ้นบันไดชั้นล่าง แต่ภาพที่เห็นในห้องรับแขกทำให้เธอแทบทรุด รูปเจ้าสาวที่เคยหายไปทั้งหมดกลับมาแขวนเรียงอย่างประณีต และในตำแหน่งกลางที่สุดคือ มีนา แสงจากหน้าต่างกระทบดวงตาในรูปทำให้มันดูเหมือนจ้องตอบ คุณมีนา คุณอยู่ไหนลูก เสียงป้าสีสั่นเล็กน้อยขณะเดินไปทางบันได แต่ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนถูกใครบางคนจ้องมองจากด้านหลัง ในห้องใต้หลังคา เสียงฝีเท้าป้าดังชัดขึ้นทุกวินาที มีนาเงยหน้าจากสมุดบันทึก เธอไม่ได้ร้อง ไม่ได้ขอความช่วยเหลือ เพียงแต่นิ่งเงียบ เหมือนกำลังรอคอย เสียงประตูข้างนอกดังขึ้น แอด คุณมีนา ป้าสีผลักประตูเข้ามาใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจและหวาดกลัว เธอเห็นหลานสะใภ้นั่งอยู่หน้าตู้ไม้ แสงจากช่องกระจกทำให้เงาของมีนาพาดยาวไปทั่วห้อง แต่เงานั้นไม่ใช่ของผู้หญิงธรรมดา เงานั้นมีเงาเพิ่มอีกสองข้าง เหมือนบางสิ่งเกาะอยู่บนหลังเธอ ลูกออกไปเถอะอย่าอยู่ที่นี่อีกเลยแม่จะพาไป ป้าสีร้องเสียงหลง มีนาเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดง ราวกับสีของไม้จากตู้ ป้าเคยสงสัยไหมว่าทำไมไม่มีใครเคยออกจากบ้านอินคำไปได้เลย เสียงของมีนาเบาแต่ลึก เหมือนเสียงของหลายร้อยคนกำลังพูดพร้อมกัน อดีตย้อนกลับไปเมื่อ 62 ปีก่อน แม่นวลในวัยสาว นั่งอยู่หน้าตู้ไม้ เป็นคืนหลังแต่งงานกับสามีตระกูลอินคำ เธอได้ยินเสียงเดียวกับที่มีนาเคยได้ยิน เสียงกระซิบของหญิงสาวในกรอบรูป เสียงร่ำไห้ของเจ้าสาวคนก่อน และเสียงของแม่ของแม่ผัวที่พูดแผ่วเบาอยู่ในหัวเธอ ถ้าอยากอยู่รอดเจ้าต้องเป็นหนึ่งเดียวกับตู้ จงเฝ้าจงดูแลและจงสืบทอด แม่นวลหลับตาลง และเมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง เธอก็ไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาอีกต่อไป กลับมาที่ปัจจุบัน ป้าสีถอยหลังช้า หาหะ มือจับประตูแน่น เธอไม่ใช่มีนาแล้วใช่ไหมลูก หญิงสาวหน้าตาเหมือนเดิม แต่แววตาเต็มไปด้วยอำนาจบางอย่างที่กดข่มทุกสิ่งรอบตัว มีนาไปแล้วค่ะป้า มีแค่ผู้เฝ้าตู้คนใหม่ที่ต้องจดบันทึกทุกความลับให้ครบก่อนรุ่งปีหน้า เสียงกรีดร้องของป้าสีหายไปในเช้าวันนั้น ไม่มีใครในหมู่บ้านเห็นเธออีกเลย บ้านอินคำถูกลือว่าร้าง แต่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านที่เดินผ่านหน้าบ้าน จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆว่า สะใภ้คนต่อไปเธออยู่ไหน มาที่นี่สิเรามีเจ้าสาวรอเธออยู่ จบบทเปิดตำนานผู้เฝ้าตู้ หากต้องการเดินเรื่องต่อไป บ้านอินคำตอนเจ้าสาวคนแรกและกำเนิดแห่งคำสาป ถ้าอยากรู้จุดเริ่มต้นของคำสาปต้องย้อนกลับไปไกลกว่าที่ใครเคยรู้ ข้อความลับในสมุดของดาวเรืองที่ไม่เคยเปิดเผยหน้าสุดท้าย ปีพุทธศักราช 2459 อาณาเขตเดิมของบ้านอินคำ หมอกหนาทึบปกคลุมหุบเขาในยามเช้าตรู่ ที่ดินบริเวณนี้ยังไม่มีบ้านไม่มีสวนผลไม้ มีเพียงกระท่อมหลังเล็กๆตั้งอยู่กลางดงไม้ที่ผู้คนในละแวกเรียกขานว่าเรือนไม้คำสาป ภายในกระท่อม หญิงสาวชื่อคำแพงกำลังนั่งอยู่หน้ากระจก ผมยาวสยายดำขลับ ใบหน้าเรียบเฉย ในมือคือมีดทองเหลืองโบราณ เธอกำลังสลักบางสิ่งลงบนตู้ไม้โบราณที่เพิ่งส่งมาจากทางเชียงตุง ลวดลายเถาวัลย์ถูกฝังลงในเนื้อไม้ทีละเส้น พร้อมเสียงท่องบทมนต์เบาๆใต้ลมหายใจ ตู้ไม้บานนี้จะเป็นประตูระหว่างผู้หญิงกับโชคชะตา ขอให้เจ้ารับความลับของข้าไว้เพื่อส่งต่อ คำแพงคือหญิงสาวคนแรกที่ผูกวิญญาณตัวเองกับตู้ไม้ เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา แต่เป็นผู้สืบเชื้อสาย ร่างทรงเจ้าแม่อุสานาคิน ที่เคยมีคำทำนายว่า จะมีหญิงหนึ่งที่ผูกพันกับตู้และดึงวิญญาณสตรีนับพันสู่เส้นทางกรรม ในคืนที่คำแพงแต่งงานกับเจ้าพงชายจากตระกูลพ่อค้ารวยล้นเมือง พิธีแต่งงานถูกจัดขึ้นแบบล้านนาโบราณ แต่เมื่อสิ้นค่ำคืน เจ้าพงกลับพบว่าเจ้าสาวของตนไม่หลับไม่พูดไม่กิน มีเพียงตู้ไม้อยู่ข้างเตียง และเสียงกระซิบว่า เจ้ามาเพื่อรับคำสาปไม่ใช่ความรัก หลังคืนนั้น คำแพงหายไป ไม่มีใครพบศพ ไม่มีแม้แต่รอยเท้า มีเพียงตู้ไม้ที่ตั้งอยู่กลางห้อง และเสียงจากข้างใน ปัจจุบันห้องใต้หลังคาบ้านอินคำ มีนาหรือสิ่งที่เคยเป็น มีนา กำลังเปิดสมุดดาวเรืองหน้าใหม่ที่ไม่เคยมีใครกล้าอ่านต่อ หน้านั้นไม่มีคำ แต่เต็มไปด้วยลายมือจากหญิงสาวมากมาย บางข้อความขีดฆ่ากันเอง บางบรรทัดเขียนด้วยเลือด บางตัวอักษรเลือนหายราวกับถูกลบโดยแรงจิต ทันใดนั้น เงาของหญิงสาวในกระจกด้านข้างตู้เริ่มขยับ หญิงสาวผมยาวใบหน้าขาวซีด แต่งชุดล้านนาโบราณสีดำ เธอไม่พูด แต่มีนาเข้าใจ คำแพง วิญญาณแรก ผู้ถือคำสาป ผู้สร้างตู้ไม้ เจ้ารู้แล้วสินะ เสียงแผ่วเบาในหัวมีนา ทุกเจ้าสาวคือดอกไม้ที่ฉันใช้ปิดแผลแห่งอดีต ไม่มีใครได้รักแท้จากตระกูลอินคำเพราะพวกเขาขโมย ใจของฉันไปเพื่ออำนาจ เงาคำแพงยื่นมือออกมา นิ้วเรียวยาวแตะตรงหน้าอกของมีนา ในวินาทีนั้น ภาพทุกภาพถาโถมเข้าสู่ความคิดเธอ ภาพของหญิงสาวที่ถูกบังคับแต่งงาน ภาพของพิธีกรรมบูชาวิญญาณ ภาพของภพที่เป็นเพียงหุ่นเชิด และพี่จอมที่ถูกเลี้ยงด้วยเลือดเพื่อเป็นผู้เปิดประตูให้ตู้ทำงาน แล้วฉันจะทำอย่างไร มีนากระซิบในหัว หนีไม่ได้แล้วถ้าจะรอดต้องลบคำสาปด้วยตัวเอง คำแพงยิ้ม ดวงตาเปล่งแสง แล้วจางหายไปกับแสงเช้าจากกระจก อีกฟากของหมู่บ้าน สำนักพระครูบาศรีธรรม ชายชราในจีวรเก่าแก่นั่งสมาธิหน้าผาธรรมชาติ ทันทีที่ลืมตาเขาพูดกับลูกศิษย์ข้างกายว่า ตู้ไม้นั่นตื่นแล้ว และเจ้าสาวคนสุดท้ายกำลังเลือกทางแห่งกรรม ถ้าเธอเลือกผิดจะไม่มีบ้านใดรอดจากคำแพงอีกเลย บ้านอินคำค่ำคืนใหม่กำลังมาเยือน มีนา ไม่ใช่หญิงสาวอ่อนแอในชุดเจ้าสาวอีกแล้ว ตอนนี้เธอคือผู้รู้ และเธอกำลังเตรียมแผน เพื่อเผาตู้ไม้ เผาวิญญาณของคำแพง และเผาบ้านอินคำทั้งหลัง ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเฝ้าความลับของใคร ฉันเกิดมาเพื่อเผาความลับให้มอดไปพร้อมตระกูลของมัน ChatGPT เซบทสรุปสุดท้าย เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน1 ปีหลังจากเหตุการณ์บ้านอินคำถูกเผาวอดวาย ข่าวลือยังคงแผ่ซ่านไปทั่วอำเภอ ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะเดินผ่านบริเวณที่เคยเป็นเรือนหอ ที่ซึ่งเจ้าสาวหลายรุ่นเคยถูกกักขัง รวมถึงมีนาหญิงสาวที่หายตัวไปในเปลวไฟ แต่ใครจะรู้ว่าเรื่องราวไม่ได้จบแค่ตรงนั้น เช้าวันหนึ่ง ที่โรงเรียนเล็กๆกลางหมู่บ้าน เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อ ขวัญตา ย้ายมาเรียนใหม่ เธอเงียบไม่พูด แต่ในมือเธอกำแหวนวงหนึ่งแน่น เป็นแหวนทองเก่า หาหะ สลักชื่อภาษาล้านนาที่ไม่มีใครอ่านออก ครูแอนนาผู้สอนชั้นป.3 เห็นเด็กหญิงพูดคนเดียวอยู่บ่อยครั้ง บางทีเธอหัวเราะ บางทีเธอร้องไห้ บางคืนครูเวรเห็นขวัญตาเดินอยู่ริมรั้ว พึมพำคำโบราณเหมือนกำลังเรียกหาใคร ค่ำคืนหนึ่ง คืนเดือนดับ ขวัญตาหายตัวไป คนในหมู่บ้านรวมตัวกันออกตามหา ไฟฉายสาดไปทั่วป่า แต่ไม่มีร่องรอยใด หาหะ จนกระทั่งผู้ใหญ่บ้านเดินไปถึงซากเถ้าถ่านของบ้านอินคำ ตรงจุดที่เคยมีตู้ไม้โบราณ มีเงาร่างของเด็กหญิงนั่งเงียบ บนตักของเธอ คือกล่องไม้เก่าที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน เขากลับมาแล้วค่ะ ขวัญตาพูด เขาอยากฟังเสียงของพวกเรา ทันใดนั้นเสียงผู้หญิงหลายร้อยคนดังก้องขึ้นจากใต้ดิน เสียงร้องไห้ เสียงวิงวอน เสียงของผู้หญิงที่ไม่เคยถูกฟัง เด็กหญิงลุกขึ้น เปิดกล่อง ภายในมีเพียงสมุดจดบันทึกเก่า ทุกหน้าคือชื่อเจ้าสาวที่เคยตายไปในบ้านหลังนั้น รวมถึงชื่อสุดท้าย มีนาอินคำ ครูแอนนาเปิดดูสมุด มือสั่น น้ำตาไหล เธอเห็นลายมือที่คุ้นเคย มันคือบันทึกที่แม่เธอเคยเขียน แม่ของเธอคือหนึ่งในเจ้าสาวที่หายสาบสูญ แม่ยังอยู่ เธอพูดเบา หาหะ ก่อนที่กล่องจะปิดตัวลงเองช้า หาหะ แล้วไฟก็ลุกขึ้นจากใต้ดินอีกครั้ง เปลวไฟสุดท้ายไม่ได้เผาผี แต่มันเผาความเงียบ ความลับ และความกลัวของผู้หญิงทุกคนที่เคยถูกทำให้ไร้เสียง